นี่ครับเป็นบรรจุภัณฑ์ที่เป็นความลับนะครับ ที่ทาง Indigoskin ได้ส่งมาให้ผมนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะเลยแล้วกันนะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันว่าความรู้สึกแรกที่เราได้เห็นยีนตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับผมมาแล้วฉีกฉีกฉีก โอ้ กลัวตัดโดนยีนจังเลย <laughs> โอเคเลย ว้าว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 โอ้ โอ้นี่ครับโอ้ลองดูป้ายหนังซะก่อนโอ้โห ลักษณะมันมี emboss สวยงามมากๆอืมนี่นะครับ นี่ครับตัวลายกระหนกเปลวตรงนี้ก็สวยครับ แล้วก็ลักษณะการเดินด้ายต่างๆ ก็เป็นสไตล์ Indigoskin มากๆเลย สังเกตดูลักษณะผ้าก็ พลิกมาดูด้านใน เวฟนี่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆโอ้โหไม่เคยเห็นมาก่อน เออไม่ไม่เคยเห็นมาก่อนจริงนะครับสำหรับเวฟลักษณะนี้ถือว่า เป็นอะไรที่แปลกใหม่มากๆริมก็ สองสีโอ้ยังดีมาอืมอุ้ยกระดุมทอง <laughs> กระดุมทองกระดุมทอง นี่ นี่โอเค โอ้ยผ้าด้านในก่อนโอ้โหผ้าด้านในผ้าด้านในเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อน นิดนึงนิดนึงสวยสวยสวย โอเคความรู้สึกแรกผ่านไปแล้วเดี๋ยว ไปรีวิวกันเลยดีกว่าเพราะทุกดีไซน์มีเรื่องเล่ามาครับผมจะเล่าให้ฟัง ยีนในมือผมเนี่ยนะครับเป็นยีนที่ชื่อว่าเวลานะครับเป็นยีนรุ่น Limited Edition นะครับที่จัดทำขึ้นนะครับในโอกาสครบรอบ สิบห้า ปีของทาง Indigoskin นะครับ ชื่อว่าเวลาเนี่ยนะครับความหมายที่ทางแบรนด์ต้องการจะสื่อเนี่ยครับเขาต้องการจะสื่อให้เห็นว่าทาง Indigoskin เนี่ยนะครับสะสมประสบการณ์นะครับมาตลอด สิบห้า ปีนะครับผลิตแต่ยีนที่มีคุณภาพนะครับมีรายละเอียดที่สวยงามแล้วก็ใช้วัสดุที่ดีนะครับผม ดังนั้นเนี่ยนะครับประสบการณ์ทั้งหมด สิบห้า ปีนะครับระยะเวลาที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยนะครับได้ถูกรวมมาในยีนตัวนี้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับจาก First Look ที่ผมได้ลองจับดูนะครับแล้วก็ได้ลองศึกษารายละเอียดเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยนะครับก็ทำให้ผมมั่นใจเลยนะครับว่ายีนตัวนี้นะครับเป็นยีนที่ครบถ้วนด้วยรายละเอียดจริงๆนะครับโดยเฉพาะตัวผ้านะครับผ้าเนี่ยนะครับเป็นผ้า Japanese Denim นะครับความหนาอยู่ที่ สิบเจ็ด ออนซ์ด้วยกันนะครับเป็นผ้า Unsanforized นะครับและลักษณะการทอของเขาเนี่ยพิเศษจริงๆนะครับถือว่าเป็นผ้าที่ทางแบรนด์ Indigoskin เนี่ยได้เก็บสะสมเอาไว้นะครับแล้วก็เครื่องทอเนี่ยนะครับที่ใช้เนี่ยเป็นเครื่อง low tension นะครับเพื่อนๆแล้วก็ณปัจจุบันนี้โรงทอเนี่ยนะครับได้ยกเลิก การใช้งานของเครื่องทอเครื่องนี้ไปแล้วนะครับทำให้เนี่ยเหลือแค่ทาง Indigoskin นะครับที่ได้เก็บผ้าตัวนี้เอาไว้นะครับ ดังนั้นตัวนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ limited มากๆนะครับ แล้วก็แตกต่างจากยีนตัวอื่นๆจริงๆนะครับผม เรามาเริ่มจากรายละเอียดตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ป้ายหนังนะครับ ถือว่าเป็นป้ายหนังที่มีรายละเอียดที่คมชัดมากๆนะครับ แล้วก็เนียบมากๆนะครับ ป้ายหนังตัวนี้นะครับ เป็นป้ายหนังวัวจากอิตาลีนะครับ หนังวัวตัวนี้มีชื่อว่า Pueblo นะครับ ซึ่งเป็นหนังวัวนะครับที่นิยมใช้นะครับกับพวกเครื่องหนังขนาดเล็กนะครับ นิยมเอามาทำกระเป๋าตังค์ใบเล็ก ๆ หรือพวงกุญแจอะไรนะครับ จุดเด่นของมันเนี่ยนะครับคือมันสามารถที่จะปั๊มลายได้ออกมาสวยงามแล้วก็คมชัดมากๆนะครับ อันเนี้ยทาง Indigoskin เองเนี่ยนะครับเขาก็ได้เอาป้ายหนังตัวนี้นะครับ มาปั๊มลายนะครับเป็นลายบ่อบัวนะครับ ซึ่งลายนี้จะเป็นลายที่ทาง Indigoskin นะครับเลือกมาปั๊มในหนังนะครับเป็นครั้งแรกนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่เก็บสะสม ตัว Indigo กางเกงยีนของ Indigoskin มานะครับ เพื่อนๆจะไม่เคยเห็นป้ายหนังแบบนี้มาก่อนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกนะครับของ Indigoskin ที่ได้ทำลำดับถัดไปนะครับ เดี๋ยวอยากจะให้มาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือกระเป๋าหลังนะครับของทาง Indigoskin นะครับที่แน่นอนนะครับก็คือจะมีแท็บอยู่ตรงนี้ครับแท็บ Indigoskin นะครับตรงนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์ของ Indigoskin อยู่แล้วนะครับพลิกขึ้นมาก็จะเป็นคำว่ายีนสยามนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของทางแบรนด์อยู่แล้ว แล้วอันนี้ก็จะเป็นกนกเปลวนะครับ ซึ่งเป็นโลโก้รุ่นแรกของทาง Indigoskin นะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยก็คงยังมีอยู่ตำแหน่งนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัวกระเป๋าเนี่ยก็เป็นกระเป๋าแบบเรียบๆนะครับ โอ้พอพลิกเข้ามาด้านในนี่อ่าเพื่อนๆจะเริ่มเห็นรายละเอียดของตัวเนื้อผ้าและซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าต่อไปนะว่ารายละเอียดของผ้าตัวนี้มันเป็นยังไงนะครับ แต่เดี๋ยวอยากจะให้มาดูตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโยกด้านหลังเนี่ยนะครับจะมีเส้นด้ายนะครับสามเส้นด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นทองเงินนาคเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหูเบี่ยงนะครับ ปกติ Indigoskin ชอบใช้หูเบี่ยงมากๆนะครับ แล้วก็อยากจะให้มาดูนะครับ ตรงบริเวณปลายขาครับ ปลายขาเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันเป็น ริมนะครับสองสีด้วยกันนะครับ ประกอบไปด้วยริมแดงและก็ริมน้ำเงินนะครับ ลูกโซ่ตรงปลายขาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นลูกโซ่นะครับ สีเหลืองกับสีทองนะครับ ผสมผสมกันนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูรายละเอียดของผ้าตรงนี้กันเลยดีกว่าเพื่อนๆ ผ้าตรงนี้นะครับมันเป็น ผ้า unsanforized นะครับ ความหนาอยู่ที่ สิบเจ็ด ออนซ์ด้วยกันนะครับ โดยที่ตัวด้ายยืนเนี่ยนะครับเป็นผ้าเป็นด้าย dark indigo นะครับ ย้อมสีเข้มนะครับ แต่ความเด่นของมันเนี่ยจะอยู่ที่ด้ายพุ่งเพื่อนๆ ด้ายพุ่งเนี่ยนะครับเป็น เป็นเส้นด้ายนะครับที่เกิดจากการย้อมครามนะครับเป็นสีครามอ่อนๆนะครับกับเส้นด้ายสีขาวนะครับเอามาปั่นรวมกันนะเพื่อนๆให้มันเป็นด้ายเส้นเดียวนะครับแล้วก็ทอออกมานะครับพอทอออกมาเสร็จเนี่ยนะครับรายละเอียดของด้านในเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดเป็นคลื่นๆแบบนี้นะครับอันนี้มันเกิดจากความไม่สม่ำเสมอของทางสีขาวแล้วก็สี light indigo นะมันก็เลยได้สีออกมาอย่างเงี้ยเออมันเป็นอะไรที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับผมมาจับยีนญี่ปุ่นมาหลายตัวแล้วนะแต่ผม ไม่เคยเห็นอันเนี้ยอันนี้เป็นครั้งแรกนะตั้งแต่ตอนที่ผมเปิดซองมาผมก็ตื่นเต้นแล้วเนี่ยกับไอ้ลักษณะผ้าแบบเนี้ยนะครับซึ่งผมพยายามเลี่ยง spoil มาโดยตลอดนะซึ่งมันก็แบบดีจริงๆนะครับกับผ้าแบบเนี้ยนะครับอันนี้ก็ ต้องต้องเก็บแล้วแหละไม่น่าพลาดผมต้องซื้อ <laughs> โอเคครับถัดไปเรามาดูรายละเอียดส่วนอื่นกันต่อเลยดีกว่านะครับอันส่วนอื่นต่อก็จะมีตรงนี้ครับผมตรง coin pocket นะครับตรงนี้ coin pocket ก็พลิกออกมาก็จะเป็นตัวริมแดงนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหมุด นะครับเป็นหมุดสีทองแดงนะครับผมทีนี้มาดูกระดุมครับเพื่อนๆกระดุมตัวนี้นะครับเออจากวินาทีแรกที่เราเห็นเนี่ยเรามองว่ามันเป็นกระดุมทองครับเออก็สวยดีครับแต่ว่าจากที่เราลองดูไปลึกๆในรายละเอียดแล้วเนี่ยมันเป็นกระดุมทองเหลืองครับเพื่อนๆเออเป็นกระดุมทองเหลืองโดนัทนะครับลายประจำยามนะครับแบบที่ Indigoskin ใช้อยู่นะครับแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นทองทั้งหมดเนี่ยเออมันก็จะดูเป็น Limited Edition มากๆนะครับผม อ่ามาดูผ้าซับในด้านหลังตรงนี้นะครับผมเป็นผ้าที่เป็นผ้าย้อมครามสี่ตะกอนะครับเป็นผ้าที่ทาง Indigoskin นะครับพัฒนามากับศิลปินชาวบ้านนะครับในบ้านถ้ำเต่านะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็สังเกตดูนะครับว่าเออเนี่ยนะครับมันเป็นเอกลักษณ์ของผ้าไทยเรานะครับแล้วก็เป็นผ้าย้อมครามแบบไทยนะครับที่ได้เลือกมานะครับแล้วก็ประกอบเข้าไปในยีนตรงนี้นะครับแล้วก็มาดูตัวถุงกระเป๋าด้านในครับผมถุงกระเป๋าด้านในเนี่ยนะครับจะเป็นถุงกระเป๋านะครับที่เป็นผ้า Pure Indigo Chambray นะครับจากประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็พิมพ์ลายนะครับลายตัวนี้นะครับก็เป็นลายใหม่ของทาง Indigoskin นะครับซึ่งออกแบบมานะครับลายตัวนี้มีชื่อว่าอนันตการนะครับซึ่งก็เป็นลายที่สวยงามนะครับลักษณะคอนเซปต์ของมันก็เป็นเรื่องของนาฬิกานะครับแล้วก็เป็นกลไกของนาฬิกาแล้วก็มีโลโก้ของ Indigoskin นะครับปนอยู่ด้านในนะครับผม ทีนี้เรามาดูรายละเอียดของตัว หมุดด้านหลังนิดนึงนะครับหมุดด้านหลังเนี่ยก็จะมีเขียนว่าเป็น วาย เค เค Japan นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับก็จะเป็นตำแหน่งของเลข Limited Edition นะครับว่าเป็นลำดับที่เท่าไหร่นะครับตัวนี้ที่ผมได้มารีวิวเนี่ยนะครับเป็นตัวต้นแบบเพื่อนๆก็ยังคงรันรหัสเป็น ศูนย์ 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 ทับ ศูนย์ ศูนย์ อยู่นะครับผมอ่าแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีคำว่า Indigoskin เขียนอยู่นะครับแล้วก็จะมี ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเอวนะครับ เป็นเอวสามสิบสองนะครับ ซึ่ง prototype มันสามสิบสองเพื่อน เดี๋ยวดูว่าผมจะใส่ได้ไหมนะ เดี๋ยวผมต้องเกร็งหน้าท้องหน่อย ผมอาจจะพอใส่ได้ มีลุ้น จากที่ผมนะครับได้ติดตามซื้อยีน Indigoskin มาโดยตลอดนะครับ ตั้งแต่สมัยที่ Indigoskin นะครับ มีร้านอยู่ที่ ตรง Terminal ยี่สิบเอ็ด นะครับ หลังจากนั้นผมก็ไปซื้อ Indigoskin X Momotaro ที่สยามนะครับ แล้วก็ผมก็ซื้อตัวทศวรรษมานะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวที่ชื่อว่าเวลานะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมคิดว่าผมอยากจะเก็บเอาไว้นะครับ เพราะผมก็มองว่าเออมันเป็นยีนที่ ควรค่าแก่การเก็บสะสมนะครับ แค่ตัวเนื้อผ้าเองเนี่ยนะครับ ผมก็มองว่ามันน่าเก็บมากๆแล้ว เพราะผมไม่เคยมีผ้าลักษณะนี้มาก่อนเพื่อนๆ แล้วก็เท่าที่ดูเนี่ยนะครับ ก็คือตอนนี้ทาง Indigoskin เนี่ยนะครับ ก็ได้ทำการเปิด Pre-order นะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะทำการ Pre-order นะครับ ผ่านทาง Facebook ของ Indigoskin ได้นะครับ โดยที่ทรงนะครับของที่จะเอามาขายเนี่ยนะครับ จะมีทั้งหมด สอง ทรงด้วยกันนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยทรง Vintage Slim นะครับ ซึ่งเป็นทรงกระบอกเล็กนะครับผม แล้วก็จะเป็นทรง Vintage Straight นะครับ ซึ่งเป็นทรงกระบอกตรงนะครับ ขนาดของเอวเนี่ยนะครับ ก็มีถึง ยี่สิบแปด ถึง สี่สิบสอง เลยนะครับ ในช่วง Pre-order เนี่ยนะครับ ทาง Indigoskin ก็จะจำหน่ายยีนตัวนี้อยู่ที่ราคา หกพันแปดร้อย บาทด้วยกัน ถ้าเพื่อนๆสนใจจะ Pre-order นะครับ ก็ติดต่อ Indigoskin ได้โดยตรงนะครับ ทาง Facebook เลยนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับ ขอขอบคุณทาง Indigoskin นะครับ ที่ให้เกียรติช่องเรามากๆนะครับ ได้ส่งยีนนะครับ ที่เป็นความลับนะครับ มาให้เรารีวิวนะครับ ถึงบ้านผมเลยนะครับผมก็ในอนาคตนะครับ หวังว่าผมจะได้รีวิวยีนดีๆจาก Indigoskin ออกไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ เดี๋ยว week หน้าก็มียีนดีๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ
Echo.